ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ ผม จะมารีวิว สไตล์ใหม่นั่นก็คือ White Ash Style หรือสไตล์ของโจณัฐวุฒิแฮ่ สไตล์ของโจเขาชื่อโจ แต่ผมไม่เรียกชื่อต่อจากนั้นเอาเป็นว่าชื่อโจแล้วกัน โอเค ซึ่งสไตล์นี้ก็จะมาเป็นสไตล์ในระดับ Legendary ซึ่งผมก็บอกเลยนะว่าสไตล์เนี่ยผมก็เสียไปเยอะเสียไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันกว่าจะสุ่มได้แต่ก็ได้มาละ โอเค งั้นก็ไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่า โอเคตอนนี้ผมก็ไปเอารหัสไก่ของตัวเองมาแล้วนะ เราใช้นอนเบคอนเป็นไม่ดินอนชื่อบาคุงใช้บาคุงแล้วกัน โอเคแล้วนี่คือต่อยธรรมดา ส่วนตัวนะผมว่าต่อยธรรมดามันไม่ได้แรง ต่อยธรรมดามันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นแต่ก็ใช้ได้ และนี่ก็หมัดหนัก หมัดหนักนี่ถือว่าแรงใช้ได้ส่วนวิธีการใช้อันติก็ง่ายๆคือ พอน้องบาคุง ผมจะให้น้องบาคุงต่อยมาแล้วผมก็จะกดอันตินี่ แล้วก็ระหว่างกดใช้อันติมันก็จะมี แสงไฟสีเขียวประมาณ6ดวงซึ่งมันจะดับไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ ถ้าเรากดไม่ทันแทนที่เขาจะเสียเลือดก็จะเป็นเราเนี่ยที่เสียเลือดซะเอง โอเคต่อมาเรามาดู skill กดใช้อย่าง burn วิธีใช้ก็ ให้เราเคาน์เตอร์แบบนี้ เห็นไหม นี่ พอเราเคาน์เตอร์เขาได้หลอดมันก็จะลดมานะ นี่ โอเค งั้นเรามาดูตอนกดใช้กันเลย3 2 1ตอนที่เราอยู่ในสภาวะนี้เราจะเสียเลือดไปเรื่อยๆแล้วก็ เราจะต่อยแรงขึ้นด้วย เห็นไหม แต่ถึงกระนั้นเราไม่สามารถกดบล็อกได้นะในสภาวะนี้แต่เราสามารถหลบแบบฮอกได้ ก็คือถ้าเรา อยู่ในสภาวะนี้เราใช้ไม่ระวังเนี่ยก็เราแทนที่เราจะเป็นฝ่ายได้เปรียบก็จะเป็นฝ่ายได้เปรียบแทนก็ได้ ซึ่งโดยรวมนะสไตล์เนี้ยสำหรับผมมันเป็นสไตล์ที่มือใหม่อย่าหาเล่นเลย เป็นสไตล์ที่มันไม่เหมาะกับมือใหม่แบบสุดๆอ่ะคือคุณต้องใช้ไหวคือมันเป็นสไตล์ที่คุณต้องใช้ไหวพริบในการเล่นค่อนข้างสูงอ่ะ โอเคงั้นผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ